ปัญหาการศึกษาในพื้นที่ห่างไกลก็ยังคงเป็นปัญหาที่มีให้เห็นอยู่ตลอดเวลาไม่เคยหายไปจากสังคมไทย แต่ถึงอย่างนั้นเด็กๆควรที่จะมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันทุกคน
แต่ก่อนเราก็รู้สึกน้อยใจนะคะว่า พวกเราอยู่กันลำบากอยู่ในป่าไม่มีที่เรียนอย่างเงี้ยเราอยากเรียน แต่ ไม่มีโอกาสได้เรียน แล้ว ก็แปลกนะ คนมีที่เรียนแต่เขาไม่อยากเรียนกัน แต่คนข้างในเนี่ยไม่มีที่เรียนแต่รู้สึกว่าอยากเรียนน่ะ ตื่นเร็วไปโรงเรียน ไปอาบน้ำ ตื่นก่อนนี้อีกตี 5 กว่าตี 5:30ตื่นเองแต่วันนี้ทำไมต้องรีบ เราห้องน้ำก่อน เช้าเลยเช้าหนูก็ตื่นตี 5ทุกวัน ทำกับข้าวเรียบร้อย รอเขากลับมาจาก กู้ปลาก็กว่าเขาจะกลับมากู้ปลาเสร็จก็ประมาณ 7:30 8 โมงเงี้ยเราก็ไปไล่ มันก็เราก็จนนะแต่ก่อนก็ไม่มีอะไรกับเขากินไปวันๆ แต่ว่าไม่เคยอดเพราะว่าเรากินกันง่ายกินปลาก็ได้เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวดีๆ
หมู่บ้านผู้เข็ม อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ลึกเข้าไปภายในเขื่อน เราจะได้พบกับโรงเรียนบ้านผู้เข็ม นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนฝั่งสองฝั่งเขื่อน ทำให้การเดินทางไปโรงเรียน ต้องอาศัยเรือโดยสารเป็นหลัก เรียกได้ว่าโรงเรียนและชุมชนถูกตัดขาดออกจากกัน
ตอนนี้ผมออก6:30ก็ถึงนู่น8 โมงกว่าถ้าวิ่งไปกลับนี่วิ่งมา2 ชั่วโมงกลับ2 ชั่วโมง4 ชั่วโมง ถ้าผมล่องลงเรือลงมาถ้าไม่มีเด็กที่ยืนอยู่ข้างเขาข้างฟังผมวิ่งเลย ใครจะมาโบกเรือข้างหลังผมไม่กลับไปรับ ไม่มีเวลาแล้ว
โอ้นั่นน่ะ ที่อยู่ในเรือนั่นก็แม่นี่หว่า
ในวันที่เด็กนักเรียนในชุมชนบ้านผู้เข็มต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตโควิด -19 โรงเรียนจึงเปลี่ยนมาจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ด้วยบริบทในพื้นที่ห่างไกลที่เข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ยาก และหลายบ้านก็ขาดอุปกรณ์การเรียนออนไลน์ ส่งผลให้เด็กจำนวนมากในชุมชน เสี่ยงที่จะเกิดภาวะ learning loss อย่างเลี่ยงไม่ได้
ย้อนไป 20 ปีเนี่ยคือไม่มีนักเรียนที่ จบระดับชั้นม.1 ขึ้นไปเลยน้อยมากมีแค่ 1% น้อยจริงๆเคยลงพื้นที่หลายเดือนเลยครับแล้วพบว่าเราตีว่า70%เลยอยากมีการศึกษาที่ดียิ่งขึ้นแต่สภาพบริบทเนี่ยบ้านผู้ปกครองจะโดนเขื่อนแก่งกระจานตัดผ่านทำให้เกิดเป็นพื้นที่2ที่ซึ่งการเดินทางต้องใช้แค่เรือโดยสาร ทำให้สภาพในการไปศึกษาต่อหรือหาที่เรียนเนี่ยค่อนข้างลำบากมาก
เพราะว่าที่นี่ ก็มีโรงเรียนผู้เข้มโรงเรียนเดียวที่ใกล้ที่สุด นอกนั้นก็ไกลเกิน ปลูกกล้วยปลูก ทุเรียนไว้ด้วยแต่ว่าไม่เยอะไม่กี่ต้นแล้วก็มีพวกมะนาว รายได้เสริมก็มีดักอวน ดักปลาขายอ่ะส่วนใหญ่ก็ทำแบบนี้แหละเหมือนกัน ทำไร่ด้วยหาปลาด้วยอาชีพเสริมเนี่ย เราต้อง ไปทำที่อื่นไม่ได้หรอก แค่ถ้าเราไปทำที่อื่นต้องวิ่งไปวิ่งกลับไม่ไหวทุกวันทุกวัน ถ้าเราจะไปอยู่ข้างนอกก็ต้องไปเช่าบ้านเช่าอะไรอยู่อีก เขาก็เลยเลือกอยู่แบบนี้ดีฟ้า
และปัญหาหลักของชุมชนบ้านพุเข็มคือการที่เป็นโรงเรียนห่างไกล ผ่านมา 20-30 ปี ทั้งชุมชนก็ยังมีโรงเรียนรองรับถึงแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อัตราบรรจุครูก็มีน้อย ที่มาก็เพื่อรักษาตำแหน่งและรอย้ายออก วนเวียนแบบนี้ตลอดมา นับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเด็กๆนักเรียนในปัจจุบัน
มันไม่มีทางเลือกไงอนุบาลเรียนมาเรื่อยๆจบป.6 ก็ไปทำไร่ช่วยพ่อแม่
ก็กลับมาถึงบ้านหนูให้เขียนยังเขียนไม่เป็นเลย อันนี้จะจบเทอมนี้แล้วกไก่ทนหูยังเขียนไม่เป็นเลย ปวดหัวเลยหนู เดี๋ยวขึ้นป.1 อายตายเลย
คือมันเป็นเหมือนการผลักภาระให้เรา ต้องมาบริหารจัดการการศึกษาโดยที่บุคลากรของเราเนี่ยมีเพียงน้อยนิดตอนนี้โรงเรียนอยากให้ทางเลือกมันมากกว่านี้
ส่วนชั้นอนุบาลนั้น ครูที่ได้รับการบรรจุเข้ามาก็ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านเด็กปฐมวัยหรือผ่านการเสริมทักษะ ส่งผลให้ครูขาดความมั่นใจในการประเมินพัฒนาการของเด็ก
รู้ถึงความลำบากของเขาอะค่ะแล้วก็ที่นี่มัน <laughs> ไม่มีจริงๆอะค่ะไม่มีโอกาสที่จะได้เรียน นอกจากคนที่แบบ เหมือนมีญาติพี่น้องอยู่ข้างนอกถึงจะได้เรียนมันน้อยมากค่ะกระต่ายกระโดดไปมาชูนิ้วขึ้นมา3นิ้วเอา3นิ้วทำไงชูนิ้วขึ้นมา3นิ้ว แมวเมียวร้อง
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรสำหรับเด็กๆที่อยู่แยกออกจากกัน ที่นี่เป็นที่เดียวที่เด็กฝากความหวังไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อน ของเล่น นิทาน หรือความสนุกในการได้มาโรงเรียน น้องวันใส เด็กอนุบาลชั้นปีที่ 2 แห่งโรงเรียนบ้านพุเข็ม คือหนึ่งในเด็กที่อาศัยอยู่ในเขื่อน เช่นเดียวกันกับเด็กคนอื่นๆ ในทุกๆวันน้องวันใสจะต้องเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่ ในวันนี้ทีมงานของเราจึงประสานผู้ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนบ้านพุเข็ม ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ร่วมกัน และช่วยกันพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย
สวัสดีครับ นายณัฐนันท์นกแก้วนะครับ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพุเข็มครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อละเอียดเลืองเทศนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านประธานคณะกรรมการศึกษาโรงเรียนบ้านผู้เข็มค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริวรรณคำโพนะคะ ชื่อครูอุ้มค่ะ เป็นครูระดับชั้นประถมวัยค่ะ จบสาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววันทิตาจีบ้ง แม่ของน้องวันใส เป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนบ้านพุเข็มนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดวงพรสุขทิติพัฒน์ค่ะ อาจารย์ยุ้ยค่ะ เป็นประธานสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยค่ะ
สวัสดีค่ะครูอ้วนค่ะจิตภานมนิ่มนะคะครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นคณะอนุกรรมการจังหวัดนะคะเกี่ยวกับเรื่องการปฐมวัยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางวิรวรรณผิวนิ่ม ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านผู้เข็มค่ะ เคยเป็นครูของครูนิกค่ะ ครูนิกให้มาช่วยที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนิยมเจนจำรัดเป็นพนักงานขับเรือโรงเรียนบ้านผู้เข็มครับ
สวัสดีครับ ผมนายวันชัยร่มสกุลฮะช่วยโรงเรียนทั่วๆไปครับ เป็นคนขับเรือด้วยครับ
ใบเฟิร์นเอาใบเฟิร์นมาไหมคะ น้ำเพชรไปไหนอะลูก น้ำเพชรไปแม่ประดน แล้วจะกลับมาเมื่อไหร่รู้ไหมคะ ไม่รู้ส่วนมากจะถาม ถ้าเกิดแบบขาดเกิน2 วัน 3 วันอย่างเงี้ยค่ะ ที่ว่าหายไปก็ส่วนมากก็จะตามแม่ไปอยู่ข้างบน เพราะเด็กโตๆค่ะเขาสามารถอยู่กับคนอื่นได้ อยู่ที่เป็นญาติพี่น้องได้ แต่เด็กเล็กๆอะค่ะ เหมือนเขายังติดพ่อติดแม่อยู่อะค่ะต้องเลย ยืนเลยค่ะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน แมวเมียวร้องเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายตายขึ้นฟ้า เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เมื่อก่อนอุ้มเคยอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งแต่เป็นธุรการเนี่ยค่ะ มันเหมือนเขาหาคนไม่ได้จริงๆอะค่ะ เราก็เข้าใจเพราะว่าสถานที่โดยแบบว่าระยะทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยมีคนเข้ามา ก็เรื่องสอนน่ะก็อุ้มก็พัฒนาตัวเองนะคะ แบบว่าถึงจะไม่ได้จบจาก ไอ้ด้านนี้มาโดยตรงอะค่ะ แต่ก็พัฒนาถามจากครูโรงเรียนอื่นบ้าง วันนี้สอนอะไรอาทิตย์นี้สอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหลือแพรวาคนเดียวแล้วแพรวาจัดโต๊ะให้เรียบร้อยลูกทุกคนลุกขึ้นก่อนลูกเดี๋ยวครูดันโต๊ะเข้าไปทางนู้นนิดนึง พระอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวัน และถ้ากลางคืนล่ะคะ กลางคืนเราจะเห็นอะไรคะ พระอะไรคะ พระจันทร์
คืออุ้มสามารถพัฒนาตัวเองได้ถึงแม้ว่าฉันไม่ได้จบปฐมวัยโดยตรง เด็กจะเรียนแบบพฤติกรรมของครูอันนี้สำคัญอารมณ์ดีแล้วคือเป็นสิ่งที่ตอบสนองตลอดเวลาฉะนั้นคือแม่แบบอะสำคัญค่ะ
มีกระเป๋าด้วยอะทำอะไรคะ ไปโรงเรียนเหมือนพวกหนูนี่ไงพอเวลากลางวันมาโรงเรียนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเวลากลางคืนหนูก็ นอนเดี๋ยวคุณครูจะมีใบ งานให้หนูทำคนละ1ใบ ก็เด็กที่นี่น่ารักค่ะยิ่งเด็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะมาเขาก็จะติดครูอันไหนเป็นเวลากลางวันอันไหนเป็นเวลากลางคืนดีไหมคะใบงานบางอย่างก็เอามาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะหรือว่าเอามาจากของ DLTV เหมือนที่แรกก็กดดันเหมือนกันนะคะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้จบในสายนี้มาโดยตรง ก็กลัวจะแบบไม่เป็นตามที่เขาคาดหวัง ผู้ปกครองก็เขาบอกว่าทำไมลูกเขาเขียนไม่ได้
จริงๆแล้วปฐมวัยนี่เป็นวัยที่เด็กต้องได้เล่นนะคะ และผู้ปกครองอ่ะไม่ควรจะคาดหวังว่าเด็กอนุบาลของเราเนี่ยต้องมาเขียนกอไก่นะหวังอย่างเดียวว่าวันนี้เด็กจะมีความสุขในการมาโรงเรียนไหมอยากจะมาโรงเรียนไหม เล่นได้เล่นอะไรได้เล่นสีพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กใช่ไหมคะเด็กได้ออกกำลังกายขยับกายขยายสมองกล้ามเนื้อใหญ่ขากล้ามเนื้อเล็กแขน
ดูด้วยนะว่าไหนกลางคืนกลางคืนต้องมืดๆใช่ไหมคะ
แม่ครับ เอากำลังมาให้
ส่วนที่ดูจากการจัดกิจกรรมครูอุ้มจัดกิจกรรมเด็กนี่นิ่งมากนะ
ค่ะมุมนิทานของหนูเนื่องจากว่าพื้นที่จำกัดตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ไปมุม
ไม้กวาดเนี่ยค่ะอาจจะแอบหลังห้องมุมนี้หนูอาจจะเป็นมุมนิทานได้มีแผ่นปูค่ะที่มันเป็น ABC อ่ะให้เด็กรู้ว่าอันนี้คือมุมนิทาน
ครูยุ้ยเดี๋ยวเรามาช่วยกันเนาะเดี๋ยวน้องดู
หนูอุ้มหนังสือนิทานคือเยอะมากค่ะ
ถ้านอนใช่ไหม
ค่ะ ถ้าเกิดว่าอุ้มสอนก็ให้นั่งเป็นครึ่งวงกลมโดยใช้สัญลักษณ์แปะที่พื้นอย่างที่พี่อ้วนทำ
เขาจะรู้ใช่เขาจะรู้ว่าเขาจะนั่งตรงไหน
ใช่
เป็นตัวผลไม้ติดตามโต๊ะเนี่ย
แล้วนิทานอ่ะคือหนูเอาวางโชว์
ให้เขาหยิบได้ง่าย
เราจะเห็นได้ว่าเมื่อห้องเรียนถูกตกแต่งให้น่าสนใจโดยการจัดมุมที่นำเสนอประสบการณ์ใหม่ วันใสและเด็กๆให้ความสนใจกับสื่อการเรียนรู้มากขึ้น
เขาจะถามแล้วใช่ไหมคะว่าหนูจะวางตรงไหนคะเห็นไหมคะเนี่ยหนูวางหนูเก็บได้เลยเก่งมากค่ะลูก
เก่งมาก
ก็เป็นการจัดมุมอะค่ะ เห็นเหมือนพออาจารย์เริ่มสอนให้จัดมุม เด็กเขาเหมือนสนใจมากขึ้น สมาธิอยู่กับตรงนั้นนานขึ้นนะคะ เด็กๆนั่งอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้น จากที่เราจัดให้มันเป็นท่าตั้งมันก็จะเห็นแต่สันหนังสือไงค่ะ แต่ที่อาจารย์เขาบอกมาเขาจัดให้มันเห็นหน้าหนังสือ เด็กก็เลยแบบสนใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ การหยิบจับได้ง่ายขึ้นใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหนูอ่ะเอานี่มาดัดแปลง
มุมบล็อก
มุมบล็อกอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาวางบนชั้นเนี่ย เขาจะหยิบจับได้ง่ายหนูบอกอ้าวเข้ามุมบล็อกนะเขาก็จะมานั่งมุมตรงนี้แหละ
หนูอาจจะต้องมีก็คือป้ายบอกนะคะว่าอันนี้คือมุมนิทานอันนี้คือมุมบล็อกอันนี้คือมุมสร้างสรรค์อันนี้คือมุมกระเป๋าของตัวเองมุมนี้กับมุมนี้วันใสชอบมุมไหนคะ
ป้ายตามมุม โอ้ชอบสองมุมเลย
ชอบสองมุมเลย วันใสนี่ตัวอะไรคะ กระต่ายแล้วตัวนี้คือตัวอะไรคะ
ผู้ยุ้ยเห็นเป็นเสือ
นก มีกระต่ายมีนกนะคะเด็กๆอยากรู้ไหมว่านี่คือเรื่องอะไรแล้วก็ค่อยๆถาม
เห็นไหมคะ
มันจะเป็นลักษณะที่เด็กอยากจะเห็นว่าในนิทานคืออะไรฉะนั้นอุ้มต้องส่องอย่างนี้ค่ะปืดอันนี้ครูเรียนมาอย่างนี้
ใช่ใช่
และอยากสอบถามอย่างหนึ่งคือว่าเหมือนเราไม่ได้สอนแค่แบบอนุบาล3เฉพาะอนุบาล3แต่เราสอนรวมทั้งอนุบาล2แล้วก็อนุบาล3แล้วก็จะมีเด็กเข้ามาอย่างอายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะเราจะมีวิธีการยังไงคะทำให้แบบเด็กสามารถแบบไปพร้อมกันได้หรือว่า
เพราะ
เขาเรียกค่ะอายุเนาะฉะนั้นคือ
ใช่ ใช่
อุ้มต้องใส่รายละเอียดหรือดีเทลที่น้อง ที่อายุมาก แล้วก็ให้อายุมากเนี่ยค่ะสอนน้องที่เล็ก อย่างน้อยๆกิจวัตรประจำวันที่ในห้องเรียนเช่นแจกแก้วแจกช้อนก็อาจจะให้พี่ช่วยเราได้มันจะลดภาระงานยกตัวอย่างง่ายๆค่ะเช่น เรียนรู้เรื่องต้นไม้
อ่าฮะ
พี่อ่ะก็ให้รู้ว่าเนี่ยเขาเรียกมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกกิ่งอันนี้เขาเรียกใบอันนี้เขาเรียกรากแล้วพี่ก็ต้องเรียนรู้ว่ากิ่งใบรากเนี่ยทำหน้าที่อะไร
อ่า
แต่น้องสามารถชี้ได้ว่าอันนี้เขาเรียกว่ากิ่งนะอันนี้เขาเรียกว่าใบนะอันนี้เขาเรียกว่ารากนะแต่น้องอาจจะยังไม่ต้องถึงขนาดว่าแต่ละส่วนมีหน้าที่อะไร
อืม
อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ลืมพูดไปคือการเสริมแรง
อืม
ทำได้ชม เรามีอันนี้ใช่ไหมคะกระดาษเปล่าๆเลย คุณครูมีดอกไม้จะทำยังไงดีเอ่ย
อืม
พยายามหลีกเลี่ยงตัวอย่างค่ะเพราะถ้าเกิดว่าหนูทำตัวอย่างปุ๊บคือเด็กจะจำแค่รูปแบบของคุณครูที่เป็นตัวอย่างเท่านั้น
อืม คุณครูจะภูมิใจมากที่เด็กวาดรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
การจัดห้องเรียนให้เด็ก ผู้เชี่ยวชาญสามารถทำให้แม่ปุ้ยสบายใจแล้วหนึ่งครับ ว่าการเรียนรู้จากการเล่นของเด็กในวัยนี้คือสิ่งสำคัญมากกว่าการเขียน หรือการอ่านหนังสือออก เพราะยิ่งเร่งอาจจะไม่ส่งผลดีกับเด็กตอนเติบโต
รูปอะไรนะ มือ
มือ
บูรณาการคณิตศาสตร์เข้าไป1 2 3อันไหนใบใหญ่สุด
เนี่ย
เนาะใหญ่กลางเล็ก
ใหญ่ กลาง แล้วก็เล็ก
ของหนูได้เท่าไหร่ของเพื่อนได้เท่าไหร่ใครได้มากที่สุดใครได้เท่ากันจากกลุ่มอันเนี้ยเล่นง่าย
ค่ะ
ยากไปไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องจบอนุบาลก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเวลาประเมินอะไรเงี้ยค่ะมันจะยุ่งยากนิดนึงตรงที่ว่าเราไม่มีวุฒิครู
ใช่
เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำส่งผลต่อเด็กในพื้นที่ที่ห่างไกลอย่างไรได้บ้าง โอกาสทางการศึกษา บุคลากรครูไม่เพียงพอเป็นเรื่องของระบบนโยบายว่าจะต้องไปประเมินจากตรงไหนอย่างไร
ก็เนื่องจากถ้ามาทางนี้มามีเรือนักเรียนมาใช่ไหม แต่ถ้ามาทางนี้เขาต้องวิ่งมาส่งเองเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์มาส่งมั่งอะไรมั่งเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่ได้มานะคะ เขาก็ดูเหมือนว่าโรงเรียนเราอะครูก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครูมาครบ ค่อนข้างที่จะครบแต่ปัญหาเกิดเพราะว่า บ้านเกิดของครูแล้วก็ครูอาจจะมีภารกิจอย่างอื่นหรืออะไรทำให้พอครบกำหนดครูส่วนมากจะเลือกที่จะย้าย
ถ้าทางโรงเรียนเรามีการโปรโมทประชาสัมพันธ์ในตัวตนของเรา ว่าเด็กของเราเรียนกับเรานี่ได้อะไร
เรื่องการประชาสัมพันธ์เนี่ยได้ฟังมันเป็นมุมมองที่น่าสนใจเราจะเห็นว่าสภาพบ้านของนักเรียนหรืออะไรอยู่ห่างไกลกับโรงเรียนมากถ้าต่อจากนี้คือเราน่าจะอนุบาลคุณมีความรู้เรื่องอะไรให้พ่อแม่เข้าใจว่าการศึกษานี้มันทำให้ลูกของเขาเนี่ยมีความรู้ที่เพิ่มพูนมากขึ้น
เพราะอนุบาลคืออนาคตเขาขาด ความสุขในการเล่นไปมีแต่อัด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 ทางวิชาการไปมันก็จะคิดอยู่แต่ในกรอบ
อันนี้เหยื่อตกปลาของพ่อ <laughs> เขาเล่นคนเดียวได้ทั้งวันน่ะ
แง่ดีก็คือเขาก็เหมือนกับได้กำกับตัวเอง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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 
บางทีต้องเอ็ดให้อยู่บ้านบ้าง ชอบตามแดดร้อน ถ้าปลูกกล้วยก็ช่วยไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าถ้าปลูกพริกอ่ะเขาก็จะเอาช่วยเอาถุงพริกไปไว้ที่ในหลุมแล้วเราก็ไปปลูก ได้
น้องจะเห็นขั้นตอนกระบวนการที่แม่ทำได้ จากนั้นคือถ้าเกิดว่าจะให้น้องช่วยได้ค่ะก็คือกบดิน ก็เขาจะได้รู้ว่ามันมีกระบวนการที่เขาสามารถไปช่วยพ่อช่วยแม่ได้ ประมาณนี้
เห็นไหมคะช่วย
เนี่ย
อยากช่วยไงแต่ว่า
อยาก
เกิดการเรียนรู้
ถ้าครูและผู้ปกครองเข้าใจองค์ความรู้ในการดูแลเด็กปฐมวัยได้มากขึ้น วันใสก็จะเติบโตมีพัฒนาการได้อย่างเหมาะสมกับวัยอย่างแน่นอน
ใจมันก็อยากให้เรียน แต่ว่าแล้วถ้าเขาจะไม่เรียนแล้วเราก็บังคับไม่ได้ ให้ลูกสบายก็พอแล้วเราลำบากมาจนเราเคยแล้ว เมื่อวานเขากลับมาบอกว่าครูให้เขียนกอไก่ครูบอกว่าสวยทุกคนเลยเขาว่า <laughs> หัวยาวๆ ก็มีความหวังอยากให้เรียนแบบจบ
แม่ก็ชอบเรียน
สังเกตก็เด็กที่นี่ชอบเรียนจริงๆค่ะชอบมาโรงเรียนไกลแต่เขาก็อยากมาโรงเรียนทุกวัน เพราะเขาอยากเรียน
ลูกเขาปิดเทอมนะคะที่ผ่านมาเดือนตุลาจบไปแล้วกี่ปีนะคุณนิก
3 ปีได้
3 ปีพอเปิดเทอมแต่งชุดนักเรียนมา
เขาก็อยากมาเรียนเขาจบไป3 ปีแล้ว ก็ไม่มีจะไปต่อม.1ก็ไม่รู้จะไปต่อที่ไหนก็เรียนกศน ครูก็เลยว่าให้มาติวครูก็จะสอนพิเศษให้ เผื่อว่าปีหน้าเขาจะไปสอบ เข้าเดี๋ยวครูจะพาไปสอบ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสอบติดหรือเปล่าอยากให้ที่นี่มีถึงม.3 อ่ะ
อยากให้มีถึงม.6 ก็ได้
เอาม.3 ก่อนก็ได้
มันแต่เขาบอกว่าที่นี่มันเล็กอ่ะมันเล็ก
มันไม่เล็กหรอกหนู
มันเล็กไงเด็กมันน้อยครูก็กว่าจะได้มาแต่ละคนเนาะแต่สักวันหนึ่งคงต้องได้มีเนาะ
ขณะที่สังคมเรียกร้องความเสมอภาคแต่ในพื้นที่ที่ห่างไกล อนาคตของเด็กที่อยากเรียน ผู้ปกครองที่ไม่มีเงิน แต่มีใจและพร้อมให้เวลาลูก ครูผู้ขยันและพยายามที่ร้องหาโอกาสก็ยังมีอยู่มากมายแต่ก็ยังได้รับความใส่ใจอย่างเบาบาง ทางความเหลื่อมล้ำให้เห็นออกไปอีกว่า โรงเรียนยิ่งไกล ยิ่งเล็ก ความเหลื่อมล้ำยิ่งมาก เด็กอนุบาลหนึ่งคน จึงต้องให้ชุมชนช่วยกันดูแลตามอัตภาพกันไปก่อนนะครับ
บางที่ที่เรามาในอำเภอแก่งกระจานนะคะมันจะเจริญมากเจริญแบบว่าผิดหูผิดตาแต่พอมาตรงเนี้ย มันเหมือนเข้าไปในหุบ อะไรสักที่หนึ่งเนาะมันเหมือนแบ่งโซนออกมาเคยเห็นก็นานแล้วเนาะแต่ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองวันนี้
หนูจบมาประมาณปี47 48ก็เขาพูดมาตั้งแต่โรงเรียนแล้วว่าเดี๋ยวปีหน้ามีมอแต่สุดท้ายก็ไม่มี ถ้าย้อนไวๆได้ก็ อยากให้เราแบบได้เรียน แล้วก็อยากให้เด็กทุกคนได้เรียน น้องจำไม่ได้ อันนี้ต้องทำมาให้วันแม่ไม่ใช่หรอ อะไร
อันนี้จะเป็นเดิมใช่ไหมเนี่ย
หนูมาอยู่ตรงนี้ค่ะทำให้หนูได้เห็นโลกกว้างขึ้นในระบบโรงเรียนนะคะจะเป็นการสำรวจโดยการที่ว่าเขาถามว่าอัตราครูปฐมวัยขาดไหมเขาใช้อัตราทดแทนครูประถมย้ายลงมาเป็นครูปฐมวัยแต่วันหนึ่งถ้าเกิดว่ามีที่ใหม่ที่เขารู้สึกว่ามันมั่นคงกว่าเขาไปแน่นอนค่ะเพราะว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกที่ของระบบการศึกษาเพราะเราคิดว่าโอเคมันไม่ได้ขาดแคลนนะแต่จริงๆแล้วมันคือขาดแคลน
เนี่ยตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยเห็นเลยครูอะไรไม่รู้ดีจัดไม่ได้อวยอันนี้เรื่องจริงตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ ไม่มีหรอกจะมาชวนเด็กไปเรียนแบบเนี้ยหาไวไฟมาตั้งให้เด็กมาเรียนอะไรเงี้ย เราก็เลยเรียนด้วยเลยนี่ รู้มั่งไม่รู้มั่งก็เรียนไปเถอะเดี๋ยวก็รู้